โอ้
อ่าสวัสดีครับ
ไป
มานี่ครับ
เอา ใส่ก่อน
เนาะ <laughs> หมูตัวเอ๊บ หมูยังครบ
บอกว่าเป็นสูตรหยังบ้างในการกินนี่เขาเรียกว่าสูตรหยัง
บ่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า ปรุงโจ้เลย
ว่าจะกินไปโลด
ครับ ปึ๊บ พริกนี่เผ็ดแท้
อืม พริกเผามันยังเข้าท่ากะปิไปใส่ว่ามัน
ไปเห็น เขามันจะเผาพี่บ่
ฮะ
เขาไม่เผาพี่บ่
ไปแล้วดิ เดี๋ยวเขาเขียนขายที่แปลงนี้ มันจะเอาอยู่บ่จ๊ะ
เงินน่ะอืมบ่
อืมมีเงินเนาะ
อืม
อืม เฮ็ดบ้านไว้ให้คนเช่าซั่นแหล้วสมมุติว่า นี่เฮ็ดบ้านไว้
มันก็สิโตไปอยู่
หาหามีผู้เขามาเฮ็ดงานเฮ็ดการแถวนี้เขาบ่มีบ้านเขามาเช่า
ครับ
อยู่อะ แต่ว่ามันก็ถือว่าเสี่ยงมันได้มันมันบ่แน่นอนเท่าใดโดนโดนซั่วสิมาเนาะคนมาก็ได้มันก็เลยเราไปหาหม้องมัน
มันก็
ชัดเจนกว่านี้ซะคันว่าสิเล่นเรื่องเช่าแม่นบ่
มัน ถ้าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจอะ
อืมมันก็บ่ส่ำเศรษฐกิจ
ครับแล้วมีคนไปจากขนเขาว่าอพยพลงไปทำงานชลบุรีระยองจั่งซี้ครับ
อืม อืมๆใช่
แล้วก็เฮ็ดห้องพักให้คนเช่า เลี้ยงตัวมันได้แต่ของเรานี่มัน เห็นบ่คันรีสอร์ทเกินเกิดขึ้นจักหม้อง
อืมเขาก็ไปรีสอร์ท
ครับ อืมบ่เห็น อืม แถวข้างนี้เขาเขาปวดหัวแล้ว
ฮะ
แถวข้างนี้เขาปวดแล้ว
เพียง
อืม ทันพอดี ครับไป ครับแถวนั้นยังไปอ่ะ
อืม
เออวางอย่างไปยังปุ๊เลย
งั้นมัน ไปนำกูมันกินบ่ได้
นี่วะเรียบร้อย ปิดปิดเกมเลย
เฮ็ดหยังก็มื้อคืนนี่ กับสองพ่อลูกเฮ็ดหยังกินซั้นเดะความหมาย
อูเพีย
อืมเพิ่นไปได้มาไสล่ะ
ไปบ้านน้องแว้งหมดแล้ว
ได้บุญไปงานบุญมาซั้นติ
ว่ามันไปซื้อมาโดยตรง
อ๋อไปซื้อมาโดยตรงเลย
ครับ
มามาซื้อมาไว้ท่าเจ้าเฮ็ดนั่นล่ะแม่นบ่
อืม แม่น
อืม
ผมถามว่าซื้อมาเท่าไหร่มาร้อยหนึ่ง
อืม
เขาซื้อมาร้อยหนึ่งก็เลย อ่ะ กดใหญ่ไปเลย
อืม เฮ็ดอิหยังก็อูบัดนี้อูบ่เลยกับแกล้ม
อู อูไปเลยเลยเนาะก็สิสูสีกันตัว
อืม อยู่ฮอดจักทุ่ม สามทุ่มครึ่ง ครับ
สี่ทุ่ม
เอ้าสี่ทุ่มพุ่นน่ะ
ครับ
ยังบ่มาเบิ่งเลยเด้อกลับไปยังมาเบิ่งทีเดียว
แม่น
แล้วเราบ่ได้ซื้อไว้
ซื้อไว้
แต่ว่าบ่ได้ขายดอกมึงได้ขาย
ขาย ขาย
ขายอยู่ที่มื้อคืนแล้วก็ซื้อต่อ
ครับ ขาย
ขายได้เท่าใดอะ
เฮ้ยมาสามร้อย ให้กลมๆอยู่ได้ร้อยร้อยกว่าบาท
แบบใดตามทางโลกมนี่
ค่าซื้อแต่ค่าซื้อครับค่าซื้อเขาออกนะ ค่าซื้อเขาออกไหม ค่าซื้อ ค่าเสียภาษีนะ
เอ้าคือสิไปหักมันหักเบิดบ่แม่น
อืมอืมก็แบบแต่ว่ามัน มันได้มา มันได้มามัน มันเขาต้องถอนขายมันหักออกก็นะ
หักแต่ภาษี ค่าธรรมเนียมตลาด
ครับ
หักออกศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหั่นตั่ว ไอ้ศูนย์จุดห้าหั่นตั่ว ศูนย์จุดศูนย์ห้าหั่นตั่ว บ่เบิดเนาะ คิดเป็นเงินบาทมันถึงร้อยเลย
มันบ่ได้หลายปานนั้น คือว่าขายออกมันผมแต่มันมันขึ้นไปมันขึ้นไปอีกแล้ว
ขึ้นมาบ้านขายแล้ว บ่ขึ้นซ้ำลง
ขึ้นไปอีกสิบจุด
อืม
ขายอยู่สิบสาม
อืม
ขึ้นไปสิบสามสิบ
อ๋อ
เออ ถ้ามันเอาไปอยู่ตรงนั้นก็ได้อีกอยู่
สิได้เพิ่มอีกอยู่
ครับ นี่ละปัญหาของผมอ่ะ อยากได้ไว้หนาเห็นต้นขึ้นลง คือ ล้อโดน ครับ
ขึ้นบ่ได้ขายเลยแหล้วขึ้น เพราะมันแดง เดี๋ยวนี้มันติดลบอยู่สี่พันกว่าบาทสามตัวซื้อไว้
อืม ครับ
แต่บ่ขายขายก็คือขาดทุนบ่ล่ะ
ครับ
เราก็บ่ขาย
ไปได้อยู่แต่ว่าเจ้าของบ่ไปเอง
เพราะว่าเรานับเอาเฉพาะ ยามได้กำไรแหมเรายังขายอยู่
นั่งเก้าอี้เอาซะเนาะ
ได้กำไรก็ถือรอมันอยู่หั้นแหล้ว สร้างมันตั่ว
ครับ
บ่มันบ่หายไปคือคือเลขเดะ
จังหวะนี่แหละผมใจร้อนเด้
อืม
มันอยากได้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 เพิ่มนะอยากเปลี่ยนออกเปลี่ยนเข้านะ อืม โอเค เรียบร้อย ยัง ผมว่ามันนี่ขึ้นอยู่ ยินดี ผมใจยิงใจสองอยู่ เอาเงินมาใส่
มันไปสองวะ
นั่นบ่ได้
นั่น แต่มันยังไม่ได้แบบนั้น
แล้วมันเสีย
อย่ามันเสีย
เงินมั้ยเงินหมดยืมนี่ไหมครับ
มันโมยืมมือนี่
ครับ อย่างมันแบบรับงวด
เดี๋ยวเราแบกรับงวดเลยเด้บัด
อืม
เอาอย่างยังก็โกงเนี่ย แสนสองแม่ก็โกง <laughs> อย่างนี้
อืม เขาบ่หักหน้าบัญชีเราติ
บ้า มันหักหยัง
แม่นบ่
บ่ได้ซื้อปานใดเป็นคนเขาว่า แผนแรก ได้ก็ดีไป